สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งตรงกับขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด ปีมะโรงนะครับ นะวันนี้นะครับดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันจะเป็นอย่างไรนะครับ อาจารย์เพิ่งกลับมาจาก วัดหลวงพ่อปากแดงสำหรับคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกับอาจารย์วันนี้นะครับ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันแล้วกันนะครับผม ดวงของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok และนะครับ ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กด save กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน นะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม สีที่เสริมดวงทางด้านการเงินนะครับ วันนี้จะเป็นสีเทาดำสีที่เสริมทางด้านความรักก็จะเป็นสีส้ม สีที่เสริมทางด้านการงานนะครับ ก็คือ สี ม่วงหรือว่าสีที่เสริมดวงเสริมชะตาราศีนี่จะเป็นสีฟ้านะครับผม เป็นคู่มิตรด้วย สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ เลขนำโชคในวันนี้นะครับ ได้แก่ เลขสามเลขหกเลขแปด เลขเก้าเลขห้าเลขเจ็ดและเลขหนึ่งให้ระวังเลขศูนย์กับเลขสองให้ดีๆนะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจผู้ที่ชมทาง TikTok นะครับ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆคุณสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะหรือนะครับใครที่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok อาจารย์ไม่ไปเลยมันค้างนะครับก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับไพ่ชุดเล็กนะครับมาดูว่าคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรใครชมจนจบใครร่วมทำบุญมากับอาจารย์วันนี้ขอให้ร่ำให้รวยเปิดกิจการ ร้านค้าใดๆก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับได้ไพ่ว้าว Ace of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะได้รับโครงการใหญ่ๆงานใหม่ๆเข้ามานะครับถือว่าโดดเด่นทีเดียวและงานดีประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะได้โชคได้ลาภจะมีดวงที่อาจจะได้รับรางวัลใหญ่ก็ได้ขอให้ทำบุญแต่เช้านะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงคนที่เจ็บที่ป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ ความรักคนโสดจะมีคนมาเปย์จะมีคนมาชอบคุณนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้คุณมักจะได้โชคลาภจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับจะได้สมหวังดังใจปรารถนาในทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ อืมได้ไพ่ The Justice นะครับ วันนี้กิจการงานของคุณนั้น แต่ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะหรือความขัดแย้งการเซ็นเอกสารไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีปัญหาได้การเงินก็เช่นกันวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งถ้าไปเซ็นค้ำประกันก็มีโอกาสจะถูกเบี้ยวหนี้หรือมีคดีความได้นะครับ สุขภาพนะครับให้ระวังน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้แพ้อากาศนะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้นะยังไม่สมหวังนะครับ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งคนที่มีคู่ครับ ช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะมีปากมีเสียงกัน เพราะฉะนั้นต้องนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับ อยากมีโชคมีลาภวันนี้ขอพรขอโชคลาภต้องไปบริจาคอโลหิตนะครับ หรือว่านะฮะทำบุญ กับ มูลนิธิ ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ หรือว่าไหว้พระแม่ศรีอุมาเทวี พระพิฆเนศนะครับ ก็จะเสริมโชคลาภได้นะครับ ผ่อนหนักให้เป็นเบาร้ายจะได้กลายเป็นดี ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ห้าดาบนะครับโอ้กิจการงานของคุณให้ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีปัญหาในเรื่องของการงาน การเงินก็เช่นกันครับในวันนี้นะฮะยังไม่มีโชคลาภหรือว่าการเงินต้องวางแผนกันให้ดีๆในเรื่องของการ ใช้จ่ายนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ดูเครียดหน่อยเนาะในเรื่องของการ เจ็บป่วยนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ หรือความรักยังไม่สมหวัง คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะมีความขัดแย้งหรือนะครับ คุณต้องอดทนเป็นอย่างสูงเลยก็จะดีกว่านะฮะหลีกเลี่ยงการปะทะหรือการทะเลาะจะดีที่สุด วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปาง ขจัดอุปสรรคครับนะก็จะผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่ Page of Pentacles นะฮะเด็กถือเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าโดดเด่นในเรื่องของ การทำงานหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีโชคลาภจากเด็กๆหรือมีเงินทองเข้ามาบ้างต้องวางแผนในการใช้จ่ายนะครับ นะสุขภาพวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะฮะมักจะมีความรักดีๆที่เข้ามานะครับ คนที่มีคู่ครับ วันนี้นะฮะมักจะได้โชคลาภหรือได้สิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับนะ ไหว้พระประจำวันเกิดด้วยนะครับผมก็จะดึงดูดโชคลาภได้เหมือนกันท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ The High Priestess นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมต้องมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานหน่อยนะเพราะว่ามันมักจะมีสภาวะเครียดหรือกดดันสูงความ การเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้นะคุณต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายอย่าคาดหวังน้ำบ่อหน้านะครับสุขภาพนะครับในช่วงนี้ให้ระวังน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้แพ้อากาศหรือว่าความเครียดนะครับความรักคนโสดในช่วงนี้ค่อนข้างจะกดดันนะฮะหรือว่านะครับยังไม่ค่อยเปิดใจเข้าหากันนะมักจะมีเรื่องกดดันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากที่คุณไม่ค่อยเปิดใจคุยกันมันก็เลยทำให้ต่างคนก็ต่างกลัวซึ่งกันและกันเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระแม่กวนอิมนะครับองค์พระแม่ สุรัสวดีนะครับเพื่อเสริมบุญบารมีให้ความรักของคุณนั้นสวยสดงดงามและมีโชคลาภได้ด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่สองเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าเริ่ม ดีขึ้นนะครับเพราะว่านะมักจะมีงานเก่าๆหรือว่าคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังเก็บเงินไม่ได้เงินที่ได้มาเป็นเงินหมุนนะครับ สุขภาพให้ระวังอาการเวียนหัวเครียดคิดเยอะนะครับ ความรักคนโสดช่วงนี้นะครับให้ระวังความรักเก่าๆจะย้อนกลับเข้ามาคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักก็คือปัญหาเดิมๆที่คุณเจออยู่ ต้องค่อยๆเคลียร์ทุกอย่างจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับพระแม่ศรีอุมาเทวีเสริมดวงเสริมชะตาได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณถือว่า เริ่มมีการปรับตัวในเรื่องของ งานนะครับผมการเงินก็เช่นกันในช่วงนี้ถือว่าเริ่มดีขึ้นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับแต่เก็บเงินไม่อยู่นะ สุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะครับผม ความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาเยอะเลือกให้มีคนให้เลือกเยอะต้อง จริงจังจริงใจนะครับเลือกคนใดคนหนึ่งคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้นให้ระวังมีคนมายุมาแย่ทำให้ความรักมันดูห่างเหินไปวันนี้นะครับแก้ปัญหาด้วยกันนะครับจริงใจและเปิดใจคุยกัน วันนี้ไหว้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิดเช่นพญานาคนะครับหรือพระปางนาคปกจะได้เสริมดวงเสริมชะตาของคุณได้เป็นอย่างดีวันนี้ ไปแล้วนะครับใครร่วมทำบุญใครร่วมชมร่วมแชร์นะครับ คอมเมนต์มาคุยกันขอให้มีโชคมีลาภนะครับถ้าชอบก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ